ทุกคนนะคะ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ วิศวะประเทศไทยเฮ็ดได้จั่งใดนะคะ ขนาดบนเขาแท้ๆ เลยนะ บนเขาสูงพี่น้อง สูงนะ ตรงจุดตรงเนี้ยสูงนะ สูงมากนะคะ แต่ว่าวิศวะของประเทศไทยนะคะ กู๊ดไอเดียมากๆ เลยนะคะ สุดยอดมากๆ อัจฉริยะอีหลีนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากพี่น้อง เบิ่งนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ มาแบบ มาเวลาผ่านไปผ่านมาแล้วมันงามอะเนาะ เขาก็เลยมาแบบจอดรถถ่ายรูป
กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามบ่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุปผาผู้เก่าผู้เดิม ดำเนินรายการอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวสายเดี่ยวอีกแล้วพี่น้อง สองสาวลาวเซโน แต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เนาะ น้องเมฆเพิ่นไปขายเครื่องซอยแม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปขายคันหมากเบงเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพระเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามื้อวันศีลเนาะ ไปขายเครื่องบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็เลยสิเหงาๆ อีกตามเก่าตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก่อนอื่นขออัปเดตสภาพอากาศทางฝั่งลาวจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนาวหลายพี่น้องทางฝั่งลาว หนาวแท้หนาวว่า ตุ้มผ้าห่มสามผืนก็ยังบ่อยากอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย อากาศทางฝั่งไทยเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง หนาวคือกันบ่เนาะ หรือว่าร้อนเนาะ และสำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสาวลาว ก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวลาว สนับสนุนสองสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องสาวลาวสะออนวิศวกรคนไทย ออกแบบทางขึ้นเขาได้อย่างไร สวยงามมากๆ ซึ่งคลิปนี้สาวบุปผาไปเห็นแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนหลายพี่น้องเอ้ย ออนซอนล่างเจ้าย่างเต้นแต่ละที แม่นบ่พี่น้อง <laughs> นอกเรื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สะออนทางขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว้า พี่น้อง นักวิศวกรไทยเพิ่นเก่งแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกแบบแล้วก็ทำถนนออกมาได้แบบสวยเวอร์วังอลังการมากๆ คลิปนี้ขออวยจัก 2-3 บาทเนาะพี่น้องเนาะ คักแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ขออวยถนนไทยพี่น้อง ป๊า พี่น้อง สาวบุปผามักที่ว่าแบบความเป็นธรรมชาติบวกกับความทันสมัย เฮ็ดให้เราได้ไปใกล้ชิดกับธรรมชาติหลายขึ้น โดยที่บ่ต้องลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถนนหนทางสะดวกสบาย แล้วก็คลิปนี้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวหลายมากๆ เลย ทางขึ้นเขาของทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วยังอยากไปเที่ยวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมทางขึ้นเขาทางฝั่งประเทศลาว แล้วก็ทางฝั่งประเทศไทยพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็ต้องขอฝากคลิปต้นฉบับ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ คลิปของสาวฝน Channel ถ้าว่าสาวฝน Channel มาเห็นคลิปนี้ก็ขออนุญาตนำคลิปมารีแอคชั่นเลยจ้า เว้าหลายก็สิเป็นการยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ใจร้อนมากเลย ตอนนี้ใจร้อนมาก อยากไปดูถนนไวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไป เอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปสวยๆ ของถนนขึ้นเขาของทางฝั่งประเทศไทย แล้วก็ทางฝั่งประเทศลาว พร้อมๆ กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง ถนนขึ้นเขา เต็มไปด้วย ถนนขึ้นเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนแชนแนลจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนสิพาพี่น้องนะคะ พาพี่น้องมาชมถนน มาชมความงามของถนนต่างจังหวัด ถนนขึ้นเขาของประเทศไทยพี่น้องนะคะ ว่ามีความงดงามขนาดไหนนะคะพี่น้องนะคะ สวยงามมากๆ เลยพี่น้องนะคะ จุดตรงนี้นะคะ จุดที่สาวฝนกำลังขับรถนี้นะคะ เป็นถนนโค้งเลข 3 นะคะ เป็นถนนโค้งเลข 3 เส้นทางถนนหมายเลข 1081 ตั้งอยู่ตำบลอวย อำเภอปัว จังหวัดน่าน เป็นถนนที่ตัดผ่านบนเขาสูง แล้วก็มีความสวยงามมากๆ ถนนมีความโค้งงอไปมาคล้ายๆ เลข 3 อาราบิกพี่น้อง นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็อาจจะไปจอดรถถ่ายรูปเช็คอิน เลยกลายเป็นสถานที่เช็คอินของจังหวัดน่านอีกแห่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆ นะคะ สาวฝนเห็นแล้วก็สะอื้นสะออนพี่น้อง ก็เลยอยากจะเอามาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ วิศวะประเทศไทยเฮ็ดได้จั่งใดนะคะ ขนาดบนเขาแท้ๆ เลยนะ บนเขาสูงพี่น้อง สูงนะ ตรงจุดตรงเนี้ยสูงนะ สูงมากนะคะ แต่ว่าวิศวะของประเทศไทยนะคะ กู๊ดไอเดียมากๆ เลยนะคะ สุดยอดมากๆ อัจฉริยะอีหลีนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากพี่น้องเบิ่ง นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ มาแบบ มาเวลาผ่านไปผ่านมาแล้วมันงามเนาะ เขาก็เลยมาแบบจอดรถถ่ายรูป แต่ว่าก็ต้องมีความระมัดระวังนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ารถผ่านไปผ่านมารถค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วคือกัน เพราะว่าถนนเขาดีนะคะ จุดตรงนี้สวยมากพี่น้องจ๋า งดงามมากๆ นะคะ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของจังหวัดน่านนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยม ได้รับความน่าสนใจมากๆ ตอนนี้นะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เทศกาลช่วงไฮซีซั่นนะคะของประเทศไทยนะคะ ช่วงนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากพี่น้อง เยอะมากๆนะคะ ประเทศไทยบ่ว่าสิเป็นในเมืองกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบแน่นนะคะ แทบทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ ขนาดบนเขาก็ยังมีแบบนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินเยอะมากพี่น้องนะ คิดเบิ่งว่าฮิตมากขนาดไหนนะคะ ท่องเที่ยวไทยนะคะ มีชื่อเสียงมากพี่น้อง เบิ่งเอานะ งามขนาดไหน สวยงามมากๆเลยพี่น้องจ๋านะคะ งดงามอีหลีพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ เฮ็ดได้จั่งใดเนาะ งามอีหลีเนาะ สุดยอดเมืองไทยอีหลีนะคะ นี่คือบนเขาเด้พี่น้อง นี่คือถนนบนเขานะ เราวิ่งกันบนเขานะพี่น้อง ยังงดงามขนาดนี้ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋านะคะ สุดยอดอีหลี ยอมรับเลยนะคะ หัวสมองของวิศวกรไทยนี่อัจฉริยะจริงๆนะคะ ปีท่องเที่ยวลาวนะคะ ปีท่องเที่ยวลาวปีนี้เนาะ นักท่องเที่ยวก็สิหนีมาเที่ยวไทยเบิดนะคะ ตอนนี้ประเทศลาวคงสิสงบมากนะคะ สงบเสงี่ยมสมกับผู้บ่าวลาวผู้นั้นคุยคักนะคะ ส่วนไทยตอนนี้ก็วุ่นวายนะคะ วุ่นวายอีหลีพี่น้อง วุ่นวายกับนักท่องเที่ยวหลักล้านล้านคน ที่กำลังขนเม็ดเงินเอามาให้ประเทศไทยกันแบบบ่หวาดบ่ไหวเนาะ เสน่ห์ของเมืองไทยนั้นคืออะไรนะคะ เสน่ห์ของประเทศไทยนั่นก็คือเจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านประเทศไทยนะคะ คนไทยทุกคนเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดี มีน้ำใจกับนักท่องเที่ยวทุกคนพี่น้องจ๋านะคะ และอีกอย่างหนึ่ง การเดินทางพี่น้อง การเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยากไปไหนก็ไปได้หมดนะคะ อาหารการกินก็มีตลอดนะคะ รถลานะคะ รถลาก็สะดวกพี่น้องนะคะ รถก็สะดวกนะคะ อาหารการกินก็มีตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้องจ๋านะคะ ทุกอย่างสะดวกสบายหมด เพราะฉะนั้นประเทศไทยถึงยืนหนึ่งในการท่องเที่ยวนะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะ คนไทยใจดีมากพี่น้อง มีเคสหนึ่งพี่น้องจ๋า มีเคสหนึ่งสาวฝนอยากสิเว้าให้พี่น้องฟังนะคะ เคสนี้ก็เป็นกรณีแบบลาวต้มลาวพี่น้อง ลาวต้มลาวอีกแล้วนะคะ จริงๆ เรื่องนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ สำหรับคนลาวที่คิดอยากจะมาขายแรงงานในประเทศไทยแบบไม่ถูกกฎหมาย และก็ยอมเสียเงินจำนวนหลายให้กับนายหน้าที่เป็นคนลาวนำกันนะคะ สาวฝนก็เคยเตือนในคลิปหลายคลิปนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายช่องนะคะ ก็เอามาเตือนกันบ่อยมากนะคะ ออกทีวีนะคะ ออกรายการโทรทัศน์ก็เตือนกันนะคะ แต่ก็ยังกะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาจนได้เนาะพี่น้องนะ กรณีของเคส ท้าวน้อย อายุ 35 ปีพี่น้อง อยู่ที่แขวงจำปาสัก ถูกนายหน้าคนลาวนำกันนะคะ ต้มมาปล่อยไว้ที่ฝั่งไทย บอกว่าสิมีงานเลี้ยงไก่ให้เฮ็ดที่จังหวัดชลบุรี อยากไปขายแรงงานเลี้ยงไก่ที่ประเทศไทย ก็ต้องเสียค่านายหน้าคนละ 9,000 บาทพี่น้อง ค่านายหน้าคนละ 9,000 บาทนั้นมันบ่แม่นน้อยเนาะ เงิน 9,000 บาทมันเยอะนะ มันเยอะมาก แต่ก็บ่ฮู้ว่าไปเชื่อใจเขาได้จั่งใดนะคะ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะไปกล้าเชื่อใจเขาได้นะคะ แล้วเขาอะก็พาขึ้นรถตู้มาปล่อยไว้ฝั่งไทยพี่น้อง บ่ได้มาผู้เดียวเด้ มากันหลายคนนะ 10 กว่าคนนะที่ลาวเล่าให้ฟังนะ มาประมาณ 10 กว่าคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เสร็จแล้วพอเขาปล่อยทิ้งแล้วเขาก็ขับรถหนีไปนะคะ ส่วนท้าวน้อยนั้นกับพรรคพวกหลายๆ คนน่ะก็แตกกระสันสันเซ็งกันไป ต่างคนต่างไปนะคะ หาเป้าหมายของตัวเองนะคะ ส่วนท้าวน้อยนั้นเพิ่นก็ย่างเท้าเปล่านะคะ ตามถนน ไม่มีเงินซื้อข้าว เพราะว่าเอาเงินนั้นให้เขาไปเบิดแล้วพี่น้อง ไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะคะ แล้วก็มาได้คนไทยเนี่ยค่ะ มาพ้อคนไทย คนไทยใจดีมากนะคะ พอฮู้ว่าเป็นคนลาวที่โดนต้มมานะคะ ก็ให้ความช่วยเหลือนะคะพี่น้อง เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินนะคะ สาวฝนก็อยากสิบอกว่านะคะ คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ บ่ว่าสิโดนหลอกมานะคะ ไม่ว่าจะโดนหลอกมาหรือแบบเต็มใจมานะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ แล้วถ้าไม่มีทางไปเนาะ ทางที่ดีที่สุดให้เข้าหาตำรวจนะคะ เข้าหาตำรวจไทยเด้อพี่น้องจ้ะ บ่ต้องห่วงนะคะ ตำรวจไทย ตำรวจไทยบ่คือตำรวจลาวนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณมาแบบผิดกฎหมาย ตำรวจเขาก็ให้ความช่วยเหลือเจ้านะคะ พาเจ้ากลับบ้าน เจ้าอาจจะโดนขึ้นบัญชีดำนะ เจ้าอาจจะโดนขึ้นบัญชีดำหลายปีแน่ที่บ่สามารถที่จะกลับเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยได้ แต่ว่าเจ้าก็ยังได้กลับบ้านนะคะ บ่ต้องไปแบบว่า ดีกว่าจะไปแบบเรื่อยเปื่อย แบบบ่มีจุดหมายปลายทาง บางคนนะคะ บางคนก็ถูกหลอกเอาไปขายตัวนะคะ สาวลาวบางคนก็ถูกหลอกเอาไปขายตัวเด้นะคะ บางคนก็แบบบ่ได้ถูกหลอก ก็ไปแบบเต็มใจแน่ก็มีนะคะ ส่วนมากก็จะโดนหลอกกันมาทั้งนั้นนะคะ สาวๆ สาวลาวที่อายุ 16-17 ปีนะคะ โดนกันเยอะเนาะ บางคนก็กลับบ้านได้นะคะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากคนไทย จากตำรวจไทยก็ได้กลับบ้าน บางคนก็บ่ได้กลับบ้านเด้นะคะ คนไหนที่โชคบ่ดีก็บ่ได้กลับบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะ นายจ้างคนไทยนะคะ บ่มีคนใดเขารับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายหรอกนะคะ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้นะคะ ค่อนข้างเข้มงวดมากกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มีดราม่าหลายๆ เรื่องเนาะ หลายๆ อย่าง อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้มงวดเฉพาะกับคนลาวกับแรงงานต่างด้าวลาวนะ ทุกคนค่ะ ทั้งแรงงานเมียนมา แล้วก็แรงงานกัมพูเชียนะคะ ตอนนี้เข้มงวดนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้โดนต้มมานะคะ เสียเงินจำนวนหลายแล้วบ่พอก็มาโดนปล่อยทิ้งนะพี่น้องจ้ะนะคะ มีมันออกข่าวกันเยอะเนาะ เซฟตัวเองเด้อ สำหรับคนที่อยากเข้ามาจริงๆ ก็ให้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ใช้เวลาเนี่ย เพราะว่าการทำเอกสารของประเทศลาวนะ มันก็ใช้เวลาอีหลีนะคะ มันต้องใช้เวลานานพอสมควรเนาะ ก็ต้องเข้ามาแบบถูกกฎหมายนะ มันถึงจะมีงานรองรับนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแบบนี้มันก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวฝนก็จะพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศงามๆนะคะ จะขอลากันไปด้วยบรรยากาศงามๆของถนนบนเขาของจังหวัดน่านพี่น้องจ๋า เป็นถนนที่มีความงามมากๆนะคะ แล้วก็ติดอันดับต้นๆนะคะของประเทศไทยนะคะ ถนนของจังหวัดน่านงดงามจริงๆนะคะ ลากันไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวฝนเด้อ สิได้มีกำลังใจนำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปจากช่องของสาวฝนแชนแนลเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC เบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปนี้ และบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ซึ่งคลิปนี้เนาะ สาวฝนเพิ่นก็พาเฮาไปเที่ยวถนนทางขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊า บอกเลยว่าถูกใจแฮงพี่น้อง ก็เลยอยากภูมิใจนำเสนอพี่ FC มากๆ เลย อยากให้มาเห็นมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ป๊า นักวิศวกรไทยนี่เพิ่นเก่งหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดถนนได้แบบว่าสวยงามอลังการมากๆ เลย เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งในคลิปเฮาก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันวิวดีพี่น้องเนาะ เป็นแบบความเจริญ ความทันสมัยบวกกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ป๊า พี่น้อง สาวบุปผามักหลายพี่น้อง หวังว่าจักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> เห็นคลิป รับชมคลิปก็แบบใจเต้นเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าเราก็แบบยังไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากอาการป่วยที่เป็นเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆบ่ว่าจะเป็นถนนลาวและถนนไทยเนาะพี่น้องเนาะก็สวยงามคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่า PFC จะเข้าใจเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้มีเจตนาที่จะมาบูลลีประเทศตัวเองเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่อยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามในคลิปหน้าเนาะว่าสาวบุปผาจะนำคลิปเรื่องราวดีๆอิหยังมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะอย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย